นี่เด้อ
ก็อยากเอาไว้อยู่
แซม ยาย
มันดอกน้อยก็ปกไว้พอ
ปกไว้
มันเป็นดอกจังไดดอกนี่
โอ้ย ดอกนี้
ดอกนี้
ดอกนี้ปกไว้เนาะ
ปกไว้ซะ เอาซะดอกนี้
ดอกนี้ อุ้ย งามแฮงพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย
หมานหมาน
อ้าว พ้ออีกแล้ว ดอกจุ่มๆ เลย อุ้ย เห็ดมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เลยพุ่นน่ะ
ตาตะปุตะปิเลย
แม่น เนี่ยพี่น้องพุ่น อุ้ย ดอกซ้ำนี่ที่แกงแซ่บ อุ้ย ปกไว้ก่อน อุ้ย สุดยอดงามพุ่นน่ะ อุ้ย งามงามงาม
เอาไว้ใส่ถุงไว้
เออ มันดอกงามๆ เลย กำลังงามๆ เลย เห็ดมื้อนี้พุ่นน่ะ เหี่ยงกันลองซองเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 8 จ้ะพี่น้อง ตรงกับวันศุกร์เนาะ
แม่น
พฤศจิกายน 67 จ้ะพี่น้อง เข้าป่าคือเก่ามื้อนี้ มาซ่อมเบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ ค่ามันออกมาเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันเห็ดบดนั่นบ่ทันออกเด้อพี่น้อง เพราะว่า
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่วาน
แม่น ดินขอนมันซุ่มแฮง เพราะว่าน่าจะรวยฝนตกติดต่อกันสองมื้อเนาะ
กำลังบ่ตกเมื่อวานนี่
แม่น
เมื่อวานจ้ะ บ่ทันตกเมื่อวาน
ไปส่องเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ทันออกจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งเห็ดดินเห็ดหยังเฮานี่ล่ะ ขึ้น
ถ้าฝนบ่ตกก็มีลุ้นเห็ดขอนนี่ดอก
อีกสองสามสี่มื้อเนาะ
แม่น
ขึ้นวัดภูพระลานสูงเฮานี่แหละพี่น้อง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลเนาะจ้ะ สิโชคสิหมานก็จะมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง สิได้พอแกงบ่เนาะ
แม่น
ไป ไปยี่ก่อนย่าง
ไม้เก่าไม้เดิมละ
เอาดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือด อุ้ย ยังหนุ่มอยู่เลยนี่พ่อใหญ่คอน
หนุ่มแล้วเนาะ
นั่น งาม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  มีแต่ดอกงามๆ เลย หลายดอกเติบอยู่ แม่เห็นไว้ แบบงามเลยมากเลย
จักดอกพอ 10 บ่
โอ้ย ว่ามันสิ 10 อยู่บ่ พุ่นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ อยู่ บ่มีดอกบานเลยพุ่นน่ะ เนี่ยพี่น้องพุ่น อุ้ย ดอกซ้ำนี่ที่แกงแซ่บ อุ้ย ปังปังปัง อุ้ย สุดยอดงามเลย นี่ดอกน้อยมันเอาไว้นี่ ดอกน้อยมันก็มีอยู่ มาสิ ตามมาเรื่อย พุ่นน่ะ อุ้ย งามงามงาม
เอาไว้ใส่ถุงไว้
เออ แม่บ่เอาเด้ แม่เอาไว้
แม่เอาปกไว้ดีๆ นี่
มา ตามมาพี่ ตามมาพี่บ้าน หยิบอยู่ดอก นี่ พุ่นน่ะ อื้อ พุ่น ดอกงามคัก มาพี่บ่ทันเบิดเด้ หมู่เดียวได้แกงหน่อยเลยนะ โอ้ย โอ้ย ดอกงามๆเลยนะ
โอ้ ดอกน้อยมันนี่
เออ ดอกน้อยหลายอยู่ตัวนี้นะ แม่เห็นหลายดอกอยู่ เสือมันแดงนะวะ น่ะ เห็ดเผิ้งนี่เฮาต้องบามือ มันเป็นสีดอกไง เดี๋ยวที่คุณบัน
ถ้ามามื้ออื่นนี่ดอกใหญ่เลย
เออ ดอกใหญ่กว่านี้เนาะ ดอกใหญ่ ห่วย ใหญ่บ่เท่าเด้ แต่ว่าเฮามามื้อนี้เฮาก็ต้องเก็บเอาเลยละ พอดีแกงเลยซ้ำ มันเบิดเด้ เอาขึ้นมา ห่วย 10 ปีดอกนะ เอ้ย เป็น 10 ดอก มีแต่ดอกตะปุตะปิเลย
ว่าและบ่
ยังอยู่ สี่ดอกนึง สองดอกติดกัน อุ้ย ดอกหลายแบบนี้ ดอกหวานก็หลายอยู่ อุ้ย เห็ดหัวมันหักซ้ำ เอาล่ะ
เนี่ย นี่ตะกร้ามัน
มันสิได้พี่น้องหมู่เดียวได้นี่ ฮะ มีแต่งามๆเลย ดอกน้อยมันก็เกิดเสียว อุ้ย ดอกน้อยมันหลายอยู่เด้นี่ คน ผึ้งตองจ้ะ อ่ะ ผึ้งเลือด เอาดอกเดียวจ้ะ ดอกนี้บ่เอา เห็ดละโงกบานจ้ะ
เอาสองดอก
เอาสองดอกเนาะ ดอกนี้มันเป็นเปื่อยๆ เป็นไง
เห็ดอันนี้มัน
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เห็ดกอจ้ะ เนาะ เห็ดกอ ดอกงามๆเลย ดอกงามไม่มองตีเลย มีหน้าแดงตัวนี้ ดอกงามอยู่ เอา ผึ้งเลือดจ้ะ โอ้ย ได้แล้ว แต่ว่าแมงจอท้องมันน้อยหนึ่ง ได้ ได้ ดอกนี้เป็นเห็ดหน้าแดงนะจ๊ะ ผึ้งเลือดจ้ะ เห็นอยู่บ่นาง
เห็นอยู่
นี่เด้นาง นี่ดอกหนึ่งนี่ เห็นอยู่บ่หั่นนี่
บ่เห็น
นี่ดอกงามนี่ โอ้ นี่บ่ โอ้ ดอกสามดอกมันตัวนี้ กำลังงามๆเลย เห็ดมันนี่ ดูนะ เหี่ยงกันลองซองเลย อ่ะ นี่เห็นอีกอยู่ นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่งนะ นี่แม่กำลังเห็นเลยว่าหั่นนี่ เอาดอกนี้ก่อนนี่ กำลังเห็นเลยนี่ ยังหนุ่มๆเลย นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามเนาะ
ดอกนี้งามแฮงนะ สั่นจิหลีอยู่นะ โอ้ย อ้าว พ้ออีกแล้ว ดอกจุ่มๆเลย อู้ เห็ดมันนี่มีแต่ดอกงามๆเลย ปุ่นน่ะ
ตาตุปุติปิเลย
แม่น ปุ่นน่ะ เอา หน้าแดงซ้ำจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลองจากเห็ดกอได้นี่ ปุ่นดอกหนึ่ง ตัวนี้ดอกจุ่ม ออกบ่หลายวะเนาะ ดอกนี้ก็งามครับ ขาตุปุเลย อ้าว ตัวนี้ก็ฝาแฝดบัดพี่น้อง ดอกงามๆเลย พุ่นน่ะ โอ้ย งามแฮง ดอกสีขาว ผึ้งเลือดจ้ะ
ได้บ่แม่ ได้อยู่
ได้อยู่ แต่ว่าบ่ปานใดนี่ ปากมันเป็นเลือดตัวละ โอ้ย ดอกนี่พี่น้อง ผึ้งเลือดดอกนี้คืองามคักแท้ หาไปเรื่อยๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะกระตา พอได้ พอได้อยู่ มันก็มันมีหลายเนาะจ้ะเนาะ พอได้เก็บอยู่ ออกมาหลาย คือบ่หุ่มก็น่ามันเคยออก จะมาคุยกัน นี่ฝั่งนี้ก็ออกได้นี่ มันเคยเข้านะ ออกบ่ ก็นี่เด้น่ะ ดอกหนึ่ง ดอกยังหนุ่มอยู่ ยังหนุ่มอยู่ เริ่มออกไปเบิดเลย เฮ็ดออกมาให้หลาย เห็ดละโงกเนาะมันต้องเก็บอยู่บ่นี่ บ่แม่นเห็ดละโงก
บ่
เห็ดละงาก
ละงากเนาะ
โอ้ นี่เด้นะ มันกำลังดอกงามเลย ข้างในล่ะ ดอกขาวจมบูรณ์เลยค่ะ แบบงามเลย ดอกสนิทที่แกงแซ่บ เห็ดเผิ้งตองจ้ะ มันคือดอกน้อยเด้
เห็ดเผิ้งเขาหั่นละ มันดอกน้อย
เออ แม่นอยู่ เห็ดเผิ้งเขาทองเหลืองกัน นึกว่าเห็ดเผิ้งตอง เห็ดเผิ้งดำจ้ะ อ๋อ สองดอกจ้ะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดเผิ้งเลือดเนาะ
แม่น
ต้องพอได้เก็บอยู่ อ๋อ ดอกนี้ได้บ่เนี่ย ดอกแดง ดอกนี้ เอาไว้บ่นางดอกนี้หน่อย
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
เอาไว้เนาะ เห็ดหน้านวลจ้ะ เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อยากบานแน่เลยเนาะ
เดี๋ยวเอาเลย
ตึงบ่ขึ้นเลย
เดี๋ยวแม่
โอ้ เกียงได้อยู่นี่ พอแกงได้อยู่เด้นี่ ข้างดอกมันก็ยังดีอยู่ ยังฟองขาวอยู่ นี่ดิ ไปหมก แม่งกิน ดอกจากบานแน่ละ ดอกจูมตรงนี้กัน เห็นดอกเดียวดอกจูม เผิ้งเลือดจ้ะ บ่ได้ตัดขาเลย
ดอกนี้
ปวดไปยัง เดี๋ยวนี้ต้องเคยออกมาเฮ็ดมันเดือด โอ้มีบ่
เห็นไหม
โอ้ออกบ่หลาย เห็ดปวกหลง แข็งมาแล้วเนาะ ดอกหน่อยแฮะ ดอกใหญ่เยอะอยู่นี่ เห็ดปวกจ้ะไปยังก่อนเอางานไว้ งานอยู่หันบ่ดึงบ่ขึ้น <laughs> เอามีดอกเดียวเนาะ โอ้ย หามึงมูนมึงเห็ดปวกก็มีดอกเดียว ดอกงามๆจังสีพานไหม โอ้ยแบ่งหักออกไปเนาะ เอาตัวดอกนี่ สองดอกสองดอก งามๆเลย นะ มีแต่ดอกงามๆเลยมื้อนี้เห็ดผึ้งเลือด สุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้องเลย หมานหมาน
เอาขึ้นได้ไหมเอาขึ้น
เดี๋ยวดอกงามๆ ออกยายหุ่ม หาเลาะแถวหุ่มนี่แหละ อุ้ยดอก พุ่นน่ะ เงียบงามเลย
แล้วตามซ้อนมา
เพื่อนมัน
แม่นี่ดิแม่นี่บ่
โอ้แม่น โอ้ย่างกายเห็ดนี่
นั่นที่ไหน
นี่ ที่ดอกงามๆเลย
นี่เป็นหนู
ฟังมันดีเลยว่ะ
หามึงสักหนึ่งก่อน
ดอกมันดำเลย
ดอกดำ มันเครื่องบ่ออกบ่วะ
เคยได้อยู่เลย น่าเคยได้อยู่
ขอให้ปวก มันสูงสั่นทางเด้อ แค่แถวนั้นเคยออก
ไปแถวนี้ตัว
ให้ถึงเดือดแล้วมันจะดอกงามๆได้นี่ ได้เติบอยู่ ตามันใหญ่เนาะ มานี่บ่ ใหญ่งามเนาะ เฮ็ดผงส้มตัวนี้ คือเฮ็ดผงส้มนี่ ไปแกงใส่
หาหมูก่อน
เก็บเห็ดผงส้ม
เก็บเลย
เอาไปแกงใส่หมูน้ำแกงใส่กันก็แซ่บอยู่ได้นี่ผงส้มนี่ รสชาติออกส้มๆ เห็ดผงส้ม โอ้พี่นั่นพี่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  โอ้ยคุณอ่ะสามสี่ พี่พี่
โอ้
พี่ พี่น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 ี่
เห็นแล้วบ่นี่ นี่แน่
บ่ทันเห็น
ม่วนเห็น
นี่
บ่ทันเห็น
นี่นี่ดอกนี้เอาไว้บ่นางนี่
แล้วคิดเบิ่งก่อน
นี่เด้อ
ก็อยากเอาไว้อยู่
แซม ยาย นี่
มันดอกน้อยก็ปกไว้พอ
พวกไหวเก็บ
มันเป็นดอกจังไดดอกนี่
โอ้ยดอกนึง
ดอกนี้ได้อยู่
ดอกนี้ปกไหวเนาะ
อ่ะเอาบ่ซะเอาซะดอกนี้
ดอกนึงอุ้ย งามแห้งพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย
มันมันมัน
มานคักสุดยอดเลย ดอกนี้ที่ปกไหว
ได้อยู่บ่พอดอก
จังหวะไปเบิ่งเอา
งั้นไปเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย ปกไหวแล้วนี่ เอาไปเก็บ ปกไหวปกไหว ปกไหว
ปกไว้บ่
แต่ว่ามันเหลือไปยังอยู่
ได้อยู่ดอก
เอาไว้เอาไว้โลด หาบ่คักบ่เห็นเลยนี่ดอก เนาะ เฮ็ดผึ่งเดือนหาบ่คักบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นนางเรียกไปเห็นแล้วเห็นเลยพุ่นแม่นบ่ บ่เบิ่งแม่นบ่ เออแม่นอีหลี มันอยากบานแน่อยู่ ก็สิแกงได้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเบิ่งโอ้ยแกงได้แกงได้ยังแข็งดีอยู่ ฮะ ดอกยังแข็งอยู่นะ นี่นะ เดี๋ยวผึ่งเดือดก็เสียอยู่เด้อพี่น้อง แกงเสียคือกัน มันมีได้หลายดอกเนาะ น้ำ โอ้ยบ่ ต้องคอยหา เดี๋ยวบ่ได้ บ่เห็น โอ้ มานี่ นี่จะดอกงามๆเลยเห็ด เก็บไปเก็บมาก็ได้ เห็ดก็ได้ เห็ดกำลัง เห็ดกำลังออก โอ้ นี่เลย นั่ง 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 ดอกนี้ก็งามเหมือนกัน นี่ ออกตัวทางคนยางเลยนี่
นี่เขียวงามแท้
ดอกงามแฮงยังวะ ขาขาวจุนพูนอยู่ น่ะ โอ้ย
พอแล้วแม่
เห็ดหยังอะน่ะ
ผึ้งเลือด ดอกปังงามๆเลย
ดอกงามแท้ ป๊าด เนาะ เห็ดมื้อนี้ดอกงามอีหลีน่ะ นี่ดอกหนึ่ง
พอมากินเห็ดปวก
โอ้ย
ดอกหนึ่ง
อ่ะ ดูมันงามเลย
ไอ้ก่อนเก็บไปบางหันดอกหนึ่งมันบาน
โอ้โห หัวหมูอย่างนี้เนี่ยนี่
เนาะ เอา รออีกเรื่อยๆจ้ะ เดือนหน้าหน้าพอไว้เลย
เห็นละ ลงไป ไปเอาเห็ดอื่นก่อนแม่
เห็ดหยัง
เห็ดหน้าแดงนะสับ
ไม่ใช่หรอ ยังบ่เห็น
นั่นละ ทางหน้าหยุด หยุด ก้มลง
ใส่ ใส่
โอ้
โอ้ย
อันนี้
เอากระตาเต็ม บ่เห็นเลย โอ้ย หน้าดอกแข็งดีอยู่นี่
พี่ พี่
เหยียบเต็งกับเหยียบเห็ดมุนเบิด นี่บ่ โอ้ย ดอกกำลังงามเลยตัวนี้
เดี๋ยว
น่ะ กำลังพอดีแกงเลย
เอากระตามัน
คุณน่ะ น้องกระตา มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ
ยอดได้ยอดมัน
เต็มตาหน่อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเลย คุณน่ะ
เบิ่งเอาพี่น้อง
เห็ดผึ้งเลือดนี่
กำลังออก กำลังออก
กำลังออกใหม่ เห็ดผึ้งเลือดดอกงามแฮง แต่ว่าเห็ดเผิ้งทั่ว แนวอื่นก็บ่ทันปานใดเนาะ แม่น บ่ทันมีจ้ะพี่น้อง มีแต่เห็ดผึ้งเลือดนี่ล่ะ เห็ดปวกก็มี หม่องเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ เห็ดกอแน่ก็บ่หลาย เอา คลิปนี้ก็พาพี่น้องกลับบ้านเนาะ
แม่น ต่อไปก็ทำมาลุ้นนำกันเนาะยาย
แม่นจ้ะ
ว่าเห็ดหยังมันสิออก
เห็ดบดก็สิ
เพราะว่าเห็ดผึ้งเลือดกำลังออกแล้ว ประจักษ์เห็ดบด ประจักษ์เห็ดผึ้งขาโกน มันสิออกมา
คิดว่าบ่
คิดว่าล่ะ แต่ว่า เพราะว่ามันเห็ดจีหลายอยู่
เห็ดผึ้งเลือดเห็ดจีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้ออื่นจักสิใหญ่บ่ใหญ่ล่ะ มันจังน้อยอยู่ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านละจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ